เมื่ออาเซียนนั้นออกมาพูดถึงเวียดนามว่าอย่าพึ่งได้ใจหลังจากวันนี้ที่เวียดนามสามารถเอาชนะประเทศไทยในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนประจำปี 2024 ไป โดยเป็นการเฉือนชนะคือ 3-2 ประตู โดยในนาทีที่ 5 เทิดศักดิ์เจริญพงศ์ยิงประตูแรกให้กับทีมชาติไทยแบบนิ่มๆทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำเวียดนามไปก่อนคือ1-0 มาในนาทีที่ 12 ฟาร์มดึกหัวผู้เล่นเวียดนามยิงจ่อๆเข้าประตูของประเทศไทยทำให้ตีเสมอไป 1-1 นาทีที่ 31 ธนโชคสอดแสวงยิงเข้าตรงๆทำให้ไทยนำไปคือ2-1 ในนาทีที่ 35 ดินกงเวียนผู้เล่นเวียดนามทำประตูที่ 2 ให้เวียดนามเสมอกับไทยเป็น2-2 และผู้เล่นคนเดียวกันในนาทีที่ 36 ดินกงเวียนส่งเข้าประตูไทยเป็นประตูที่ 3ทำให้ขึ้นนำไทยเป็น3-2 และปิดเกมไปในที่สุดทำให้เวียดนามชนะไทยไปคือ3-2 สรุปไทยแพ้เวียดนาม2-3 แต่คุณผู้ชมฮะอย่าพึ่งเสียใจไปฮะเกมยังไม่จบอย่าพึ่งนับศพทหารเมื่อวันนี้อาเซียนเนี่ยออกมาบอกว่าเวียดนามอย่าพึ่งดีใจเกินไปเพราะอะไรฮะวันนี้ผมจะออกมาพูดให้คุณผู้ชมฟังฮะรวมไปถึงความเป็นไปได้ว่าไทยนั้นจะมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโดยในวันที่ 8 นี้ฮะคุณผู้ชมฮะไทยจะต้องไปเจอกับอินโดนีเซียส่วนเวียดนามจะไปเจอออสเตรเลียเราก็พอจะเดาก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าถ้าเกิดเวียดนามไปเจอกับออสเตรเลียเนี่ยโอกาสที่เวียดนามจะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนั้นมีสูงมากๆส่วนไทยไปเจออินโดนีเซียเนี่ยต้องบอกตามตรงคุณผู้ชมครับว่าไทยก็มีโอกาสอยู่เช่นกันถ้าวันที่ 8 นี้ไทยไปเจออินโดนีเซียและสามารถชนะอินโดนีเซียได้เนี่ยไทยจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนทำว่าหนักไหมผมว่าหนักเหมือนกันฮะแต่ดูฟอร์มในการเล่นวันนี้แล้วเนี่ยผมเห็นได้ชัดเจนครับว่าถ้าไปเจอกับอินโดนีเซียผมคิดว่าไทยก็มีโอกาสชนะมากกว่า 60% อันนี้พูดแบบไม่ได้ลำเอียงนะคุณผู้ชมนะแล้วถ้าจะให้วิเคราะห์เกมเนี่ยต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยทางเวียดนามเขามีเกมเล่นที่ดีกว่าเราอันนี้ต้องยอมรับครับว่าการเล่น power play ของทีมไทยในสายเลือดใหม่เนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรฮะยังมีจุดบกพร่องหลายอย่างยังมีจุดที่กล้าๆกลัวๆเล่นยังไม่ค่อยลงรอยมากนักหน้าเป้าเล่นก็ไม่ได้ฮะและที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมในจังหวะการทำเกมเราทำไม่ได้เสียสมาธิจังหวะที่ควรจะยิงได้เนี่ยกลับปรากฏว่าไทยเราทำไม่ได้ฮะคืออย่างที่ผมบอกไปข้างต้นครับว่าเราเนี่ยเป็นสายเลือดใหม่ทั้งทีมเพราะฉะนั้นในการมาเจอเวียดนามเนี่ยผมมองว่าไทยเนี่ยดีแล้วฮะที่แพ้บ้างเราจะได้รู้จุดอ่อนว่าจะแก้ไขอะไรยังไงกันบ้างไม่ใช่ชนะอยู่อย่างเดียวถ้าเรามัวแต่ชนะคุณผู้ชมอันนี้พูดแบบไม่ได้เข้าข้างไม่ได้ยกยอหรืออวยใดๆนะฮะถ้าเราชนะอย่างเดียวเราจะไม่รู้เลยว่าข้อบกพร่องตรงไหนที่เราควรไปแก้ไขเพราะฉะนั้นผมมองว่าในการแพ้เวียดนามในวันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วฮะเพราะเราจะได้กลับไปมองตัวเองว่าการพัฒนาวิธีการเล่นแบบ power play เนี่ยเราควรแก้ไขยังไงจังหวะการยิงการตัดสินใจในนาทีสุดท้ายวิสุดท้ายเนี่ยจะต้องออกมาในรูปแบบไหน ซึ่งแน่นอนครับว่าวันที่ 7 วันพรุ่งนี้เราจะได้พักส่วนวันที่ 8 เราจะมาเจอกับประเทศอินโดนีเซีย ในรอบรองชนะเลิศขอให้ทีมชาติไทยฟุตซอลทีม B เนี่ยจงสู้ต่อไปฮะเรากองเชียร์เราก็จะไม่ทอดทิ้งคุณอย่างแน่นอนฮะซึ่งในวันที่ 8 นี้คุณผู้ชมฮะไทยจะไปพบอินโดนีเซียในเวลา 15 นาฬิกาหรือเวลาบ่าย 3 โมงตรง ส่วนเวียดนามเนี่ยจะไปพบออสเตรเลียในเวลา 18 นาฬิกาหรือเวลา 6 โมงเย็นต้องมารอติดตามชมดูฮะแต่ถ้าพูดถึงว่าเวียดนามและออสเตรเลียเนี่ยหลายคนคงมองว่าเวียดนามเนี่ยจะได้เปรียบทางออสซี่อยู่พอสมควร มันก็อาจจะจริงอย่างนั้นฮะแต่ในรูปแบบเกมที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่าอะไรก็พลิกล็อกได้ ดูอย่างวันนี้สิฮะไทยขึ้นนำเวียดนามไปก่อน2ประตูต่อ1แต่สุดท้ายเนี่ยเรามาเสียท่าฮะโดยเป็นจังหวะที่เราเสียประตูในช่วงการเล่นหน้าประตูของเขาที่บุกเรา ถ้าเกมรับเราตั้งได้ดีมากกว่านี้ ผมมองว่าไทยเราไม่พ่ายแพ้แบบนี้แน่นอนฮะแต่ก็ดีแล้วฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าในการที่ไทยแพ้บ้างเนี่ยก็ดีเพราะนี่มัน10 ปีแล้วที่เราไม่เคยพ่ายแพ้เวียดนามเลยนะฮะอย่าไปเสียใจฮะเพราะเรายังมีโอกาสในการที่จะสามารถเอาชนะอินโดนีเซีย แล้วผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้อยู่ผมมองว่ามิเกลโตริโก้เนี่ยในช่วงพักของวันพรุ่งนี้จะมีวิธีการติวเข้มฮะปรับรูปแบบการเล่นใหม่และเล่นให้นิ่งขึ้นคมขึ้นถามว่าระหว่างอินโดนีเซียและประเทศไทยในจังหวะการยิงเนี่ยใครคมกว่ากัน อันนี้ต้องพูดตรงๆนะฮะผมว่าไทยแม่นกว่า 60% อ่ะให้ไทยเหลื่อมๆอยู่นิดนึงส่วนอินโดนีเซียเนี่ยถามว่าจุดแข็งเขาคืออะไรเรื่องของเกมรับอินโดนีเซียเนี่ยเหนียวมากแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้เปรียบไทยมากนักเพราะตัวเก่งของเราหลายๆคนในทีมชาติไทยเนี่ยอย่างเทิดศักดิ์เจริญพงษ์ธนโชติสอดแสวงก็ทำพิสูจน์ให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยสามารถทำได้ดี รวมไปถึงเจ้าสแตมผู้รักษาประตูเจริญพงษ์ประสานศักดิ์ก็ทำหน้าที่ในการรักษาประตูได้ยอดเยี่ยมเช่นกันฮะคือจังหวะที่เจ้าสแตมพลาดเนี่ยส่วนมากจะเป็นลูกยิงระยะประชิดระยะเผาขนต่อให้เก่งแค่ไหนฮะก็พลาดได้เช่นกันฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าสายเลือดใหม่ในทีม B ของประเทศไทยเนี่ยสามารถพัฒนาและเติบโตได้มากกว่านี้ โดยในทางวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะชาวอาเซียนหลาย ๆ ประเทศก็ได้ออกมาพูดให้กำลังใจชาวไทย รวมไปถึงดราม่าการพูดตักเตือนชาวเวียดนามในแมตช์นี้ด้วย ถ้าเราเห็นในภาพเนี่ยจะรู้เลยว่าอะไรนิดๆหน่อยๆเวียดนามเนี่ยก็ล้มก็บาดเจ็บประท้วง หาว่าไทยใช้ความรุนแรงก็มี โดยเฉพาะ FC บางคนเนี่ยบอกว่าเวียดนามเนี่ยในรอบชิงชนะเลิศถ้าได้เจอประเทศไทยก็สามารถชนะได้เหมือนเดิม ถ้าได้เจออินโดนีเซียก็สามารถชนะได้เหมือนเดิม เพราะว่าในวันที่ 8 FC กองเชียร์ฟุตซอลชาวเวียดนามเนี่ยต่างก็มั่นใจว่าจะสามารถชนะออสซี่ไปอย่างขาดลอยคือ 5 ประตูต่อ0วาซานคุณผู้ชมลองคิดดูสิว่าความมั่นใจเกินร้อยเนี่ยมันสามารถผลักดันทำให้เขาสามารถเป็นไปได้จริงหรือไม่ทำว่าในการเจอออสซี่เนี่ยเบามือไหมสำหรับเวียดนามเบามือเยอะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันต่างจากประเทศไทยที่ต้องไปเจอกับอินโดนีเซียที่ตึงมือมากๆดีกรีของอินโดนีเซียเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะเราก็เคยพ่ายแพ้เขามาเขาก็เคยพ่ายแพ้เรามาเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาของทีมชาติไทยอย่างแท้จริงเลยฮะว่าเวียดนามหนักแล้วอินโดนีเซียหนักกว่าฮะแต่ผมก็มองว่าผมให้ภาษีเครดิตประเทศไทยดีกว่าในแมตช์ที่กำลังจะเจอกับอินโดนีเซียในวันที่ 8 นี้ผมว่าความคมของการยิงประตูทีมชาติไทยมีมากกว่าฮะส่วนเกมรับผมก็มองว่าไทยเหนือกว่าอินโดนีเซียเช่นกันฮะโดยในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะผมได้ไปทำการรวบรวมคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย ชาวเวียดนาม 2 ประเทศนี้ฮะเขาได้มาพูดถึงทีมชาติไทย เดี๋ยวไปรับชมกันว่าเขานั้นจะได้มาพูดถึงทีมชาติไทยอะไรยังไงกันบ้างฮะเริ่มต้นจากประเทศเวียดนามก่อนเลยคุณผู้ชมฮะเขาได้มาพูดว่าว้าวสุดยอดมากทีมชาติเวียดนามคุณสามารถทำให้เวียดนามผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างสมศักดิ์ศรีเรามั่นใจในการเจอออสเตรเลียเราจะสามารถชนะพวกเขาได้อย่างแน่นอนโดยที่จะไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวและเราจะไปรอชิงว่าเราจะได้เจอกับใครระหว่างประเทศไทยและอินโดนีเซียซึ่งฉันมั่นใจเวียดนามจะเป็นแชมป์คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามได้มาพูดต่อว่าใช่แล้วในวันนี้ในการแก้เกมของโค้ชดิเอโก จุสโตซีเขาสามารถทำได้ดีและยอดเยี่ยมมากในการแก้ทางในขณะที่เฮดโค้ชมิเกลเขาก็พยายามแก้ไขแล้วและมีบางช่วงที่ประเทศไทยนั้นพยายามบุกเวียดนามอย่างหนักโดยการเล่น power play แต่พวกเขาทำไม่สำเร็จเป็นเพราะเวียดนามเราแข็งแกร่งกว่าซึ่งฉันมั่นใจว่าไทยจะไม่สามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้ในวันที่ 8 ถ้าเราได้เจออินโดนีเซียมั่นใจเวียดนามจะได้แชมป์อย่าง 100% คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามได้มาพูดต่อว่ามันก็ไม่เสมอไปในการเจอกับประเทศไทยในรอบชิงชนะเลิศฉันไม่คิดว่าเราจะได้เจอกับอินโดนีเซียในวันนี้ที่ไทยแลนด์พ่ายแพ้เวียดนามไปเป็นเพราะพวกเรามีโชคเราแค่โชคดีเท่านั้นฉันพูดตามความเป็นจริงหากพวกคุณจะโกรธฉันก็มาโกรธฉันเลยเพราะฉันคิดว่าในรอบชิงชนะเลิศเราจะได้ replay มาเจอกับประเทศไทยอย่างแน่นอนและถึงตอนนั้นจะได้รู้ว่าทีม B ของประเทศไทยหรือเวียดนามจะเป็นแชมป์กันแน่คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามอีกคนนึงได้ออกมาบอกว่าใช่แล้ววันนี้ที่เราสามารถชนะทีมไทยไปอย่าเพิ่งดีใจไปเลยเพราะการแข่งขันยังไม่จบในการเจอออสเตรเลียเราอาจจะเป็นงานง่ายแต่ในรอบชิงชนะเลิศถ้าเราเจออินโดนีเซียก็หนักอยู่ดีเจอทีมไทยพวกเขามา rematch พวกเราก็หนักอยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งได้ใจมากเกินไปและฝากไปถึงเฮดโค้ชดิเอโกฉันยังไม่เชื่อใจในผลงานของพวกคุณรวมไปถึงทีมเฮดโค้ชทุกคนด้วยคุณต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเราต้องได้แชมป์ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในปีนี้ให้ได้จบจากคอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของประเทศอินโดนีเซียกันบ้างฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียได้มาพูดว่าในวันนี้ที่เวียดนามสามารถชนะประเทศไทยได้พวกเขาก็แค่ดวงดีทั้งที่เกมรุกของพวกเขามีประสิทธิภาพมากกว่านั้นถ้าพวกเขาเก่งจริงเขาต้องชนะทีมไทยคือ4ประตูต่อ2หรือ4ประตูต่อ1แต่นี่พวกคุณสามารถชนะได้ก็เพราะผู้เล่นคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าเสาดินกงเวียนถ้าเกิดไม่มีเขาคอยยิงลูกนั้นเข้าในประตูที่2และประตูที่3คิดหรือว่าเวียดนามจะสามารถชนะได้ในวันนี้เกมบุกของทีมไทยนั้นไม่เฉียบคมเท่าที่ควรแต่ฉันมองว่าในวันที่8นี้อินโดนีเซียได้มาเจอกับทีมไทยฉันมองว่านี่จะเป็นเกมที่สนุกและน่าสูสีที่สุดระหว่างอินโดนีเซียและทีมไทยคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้มาพูดว่าอย่าเพิ่งดีใจไปทีมเวียดนามถ้าเกิดพวกคุณได้เจอกับพวกเราในรอบชิงชนะเลิศหากในวันที่8นี้เราสามารถชนะไทยแลนด์ได้แน่นอนในรอบชิงชนะเลิศเราจะเจอกับพวกคุณและมันจะไม่ง่ายขนาดนี้ถ้าเกิดอินโดนีเซียเอาจริงคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงได้ออกมาบอกว่าถูกของคุณในวันนี้ที่เวียดนามสามารถชนะประเทศไทยไปคือ3ประตูต่อ 2 นี่เป็นเพียงดวง และนี่คือโชคของเขา แต่ฉันไม่คิดว่าเทพีแห่งโชคลาภจะอวยพรพวกคุณให้ชนะอินโดนีเซียได้ หรือชนะประเทศไทยในรอบ rematch ในการที่จะไปเจอในรอบชิงชนะเลิศที่แท้จริง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งดีใจไปเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงได้ออกมาบอกว่า ในการที่พวกเราจะไปเจอกับทีมชาติไทยในวันที่ 8 มันจะไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอน เพราะพวกเขามีความแข็งแกร่ง และฉันเชื่อว่าอินโดนีเซียจะสามารถเสมอกับประเทศไทย หรืออย่างแย่ที่สุด เราก็จะพ่ายแพ้พวกเขาไปคือ2ประตูต่อ1หรือ0ประตูต่อ2แต่อย่างไรก็ตาม ในการไปเจอกับเวียดนาม ฉันขอให้ประเทศไทยสามารถเอาชนะพวกเขาไปให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงได้ออกมาบอกว่าไม่ต้องเสียใจไปนะทีมชาติไทย เพราะอย่างไรในวันที่ 8 เราจะได้เจอกับพวกคุณ มั่นใจไม่ว่าอินโดนีเซียจะชนะ นี่เป็นศึกล้างตาล้างแค้นที่อินโดนีเซียจะได้เจอกับเวียดนาม ฉันไม่ชอบพวกเขาไม่ชอบมากๆเลย เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นไม่มีน้ำใจนักกีฬา แสดงเก่ง และดราม่าเก่งที่สุดในการแข่งขัน และฉันไม่ชอบเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงได้ออกมาบอกว่า ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้อง เพราะชาวเวียดนามนั้นเขาเก่งเรื่องการแสดง เขาเสแสร้งและขี้สำออยที่สุดในการแข่งขัน เขาพยายามเสแสร้งทำเป็นบาดเจ็บ เพื่อให้ได้ใบเหลืองจากการฟาวล์มากที่สุดที่ฝ่ายตรงข้ามนั่นคือทีมชาติไทยจะได้ และพวกเขาก็ทำสำเร็จในการเล่นแบบไม่ขาวสะอาด และฉันไม่ชอบผู้รักษาประตูของเขา เอะอะนิดหน่อย เขาก็ทำเป็นเจ็บทำเป็นร้อง ทั้งที่เขาทำตัวเองแท้ๆ ฉันไม่ชอบพวกเขาอ่อนแอครับคุณผู้ชมฮะก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม อินโดนีเซียที่มีความคิดรวมไปถึงทัศนคติที่มีต่อทีมชาติไทย แล้วคุณผู้ชมนะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรในนัดนี้ ในนัดที่ 4 ที่พวกเราพ่ายแพ้ทีมชาติเวียดนามไป คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร คุณผู้ชมก็สามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะฮะกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนนะฮะและถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารด้านการกีฬาแบบนี้ คุณผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินรวมไปถึงทีมงานได้นะฮะโอเคครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.